ชีวิตของกายในวัย ยี่สิบแปด ปี เปรียบเสมือนภาพยนตร์โฆษณาที่สวยงาม เขาคือชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน หน้าตาดี บุคลิกเยี่ยม เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน และเป็นถึงผู้บริหารระดับสูงของบริษัทโฆษณาอันดับหนึ่งของประเทศ ทุกอย่างที่เขาสัมผัสดูเหมือนจะกลายเป็นทองไปเสียหมด เช้าวันหนึ่ง ขณะที่กายกำลังยืนมองวิวเมืองจากห้องทำงานสุดหรูบกบึกสูง เขาได้รับโทรศัพท์จากใบปอง แฟนสาวคนสวยที่คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ที่รัก คืนนี้ฉันจองโต๊ะร้านอาหารที่เราชอบไว้แล้วนะ อย่าลืมมาให้ตรงเวลานะคะ ใบตองพูดด้วยน้ำเสียงที่สดใส แน่นอนครับที่รัก เรื่องของเธอ ฉันไม่เคยพลาด กายตอบด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น ชีวิตของเขามีแต่เรื่องราวที่น่าประทับใจ โปรเจกต์ที่เขาเป็นผู้นำประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ลูกค้าต่างชื่นชมในวิสัยทัศน์ของเขา เขาได้รับคำยกย่อง รางวัล และความเชื่อมั่นจากทุกๆคน เพื่อนร่วมงานมองเขาเป็นไอดอล รุ่นน้องอยากเดินตามรอยความสำเร็จของเขา กายเชื่อว่าเขามาถึงจุดนี้ได้ด้วยความสามารถ ความมุ่งมั่น และโชค เขาไม่เคยคิดเลยว่า โชคที่เขาได้รับกำลังจะหมดลงในไม่ช้า และบททดสอบที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
โปรเจกต์ใหญ่ล่าสุดที่กายรับผิดชอบ คือการทำแคมเปญโฆษณาให้กับบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา และหากทำสำเร็จ เขาจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นไปอีกขั้น เขาใช้ความสามารถทั้งหมด ประสบการณ์ทั้งหมดที่เขามี และความเชื่อมั่นที่เปี่ยมล้นนำเสนอไอเดียที่แหวกแนวและท้าทาย ทีมงานของเขาทำงานอย่างหนัก และตัวกายเองก็ทุ่มเททุกอย่างที่มี เขาเชื่อว่าไอเดียนี้จะสร้างความตื่นตะลึงให้กับตลาดอย่างแน่นอน และจะทำให้บริษัทของเขาสร้างผลกำไรอย่างไม่มีใครเทียบได้ คืนหนึ่งก่อนวันนำเสนอ กายยังคงอยู่ในออฟฟิศ เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งชื่อนัทเข้ามาทักทายเขา นัทเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทที่สุดของกาย และเป็นคนที่คอยเตือนสติเขาอยู่เสมอ กาย นายแน่ใจหรอ ว่าไอเดียนี้มันจะ work ฉันว่ามันเสี่ยงไปหน่อยนะ นัทพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นกังวล กาย นายก็รู้ ยิ่งเสี่ยง ยิ่งคุ้ม ลูกค้าต้องการอะไรที่แตกต่าง และนี่แหละคือสิ่งที่แตกต่าง กายตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ แต่มันไม่เป็นไปตามที่คิด ผลลัพธ์ที่ตามมามันจะหนักมากเลยนะ ไม่มีคำว่าไม่เป็นไปตามที่คิดสำหรับฉันหรอกนัทเชื่อใจฉันเถอะ กายยิ้มอย่างไม่แยแส เขามั่นใจในตัวเองมากเกินกว่าที่จะรับฟังคำเตือนของใคร เขารู้สึกเหมือนกำลังอยู่บนยอดคลื่นที่ยิ่งใหญ่ และไม่มีอะไรจะสามารถฉุดเขาลงมาได้ เขาไม่รู้เลยว่า คลื่นลูกนี้จะนำพาเขาไปสู่หายนะ
วันนำเสนอมาถึง กายยืนอยู่หน้าห้องประชุมขนาดใหญ่ ที่นั่งเต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูงของลูกค้าและทีมงานของเขา หัวใจของเขาสูบฉีดด้วยความตื่นเต้น เขาเริ่มต้นนำเสนอไอเดียด้วยความมั่นใจ แต่เมื่อการนำเสนอเริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้าย สีหน้าของผู้บริหารของลูกค้าก็เริ่มเปลี่ยนไป จากความสนใจเป็นความสับสน และกลายเป็นความไม่พอใจ
คุณกาย คุณแน่ใจเหรอว่าไอเดียนี้จะใช้ได้จริง ผมมองไม่เห็นว่ามันจะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับเราได้อย่างไรเลย ผู้บริหารคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ผมเชื่อว่ามันจะสร้างกระแส และทำให้คนจดจำแบรนด์ได้ครับ กายพยายามอธิบาย คุณเอาอะไรมามั่นใจ ไอเดียของคุณมันดูไม่น่าเชื่อถือเลย และผมมองไม่เห็นว่ามันจะตอบโจทย์ทางการตลาดของเราได้อย่างไร คำพูดของผู้บริหารเหมือนกับคลื่นลูกยักษ์ที่ซัดเข้าใส่กายอย่างจัง ความมั่นใจของเขาเริ่มสั่นคลอน เขาพยายามอธิบายและหาเหตุผลต่างๆมาสนับสนุน แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะสายไปแล้ว สุดท้าย แคมเปญโฆษณาที่เขาเชื่อว่าจะเปลี่ยนโลกได้ ก็ถูกปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใย ไม่เพียงเท่านั้น บริษัทยังสูญเสียลูกค้าใหญ่รายนี้ไปตลอดกาล ข่าวความล้มเหลวของกายแพร่กระจายไปทั่วบริษัทอย่างรวดเร็ว จากคนที่เคยเป็นที่ยอมรับ เขากลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ จากคนที่เคยอยู่บนยอดคลื่น เขากลายเป็นคนที่ถูกคลื่นซัดจนจมลงไปในห้วงน้ำที่มืดมิด
ความล้มเหลวครั้งนี้ ส่งผลกระทบต่อชีวิตของกายอย่างรุนแรง เขาถูกลดตำแหน่ง ถูกลดเงินเดือน จากห้องทำงานสุดหรู เขากลับมานั่งทำงานในที่แคบๆ จากคนที่เคยมีอำนาจในการตัดสินใจ เขากลายเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งที่ต้องทำตามคำสั่ง เพื่อนร่วมงานที่เคยชื่นชม เริ่มห่างเหิน ใบตอง แฟนสาวที่เขาคิดว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ก็ขอเลิกกับเขา กาย ฉันอยู่กับเธอไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ฉันมองไม่เห็นอนาคตกับเธอเลย ใบตองพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา แต่เราคบกันมาตั้งนาน เธอจะทิ้งฉันไปจริงๆหรอ กายถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ก็เราไม่เหมือนเดิมแล้วนี่ ตอนนี้เธอไม่เหลืออะไรแล้ว ใบตองพูดพร้อมกับเก็บของออกจากคอนโดของเขา คำพูดนั้นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงเข้าที่หัวใจของกาย ความสำเร็จที่เขาสร้างมา มันเป็นแค่ภาพลวงตา ความรักที่เขาเชื่อว่ามั่นคง ก็เป็นแค่การหลงไหลในความสำเร็จของเขาเท่านั้น กายรู้สึกว่า ทุกอย่างในชีวิตของเขาพังทลายลงไปหมดแล้ว เขาไม่เหลืออะไรเลย เขาจมอยู่กับความเศร้า ความเสียใจ และความรู้สึกที่ไร้ค่า เขาไม่เคยคิดเลยว่า ความเจ็บปวดจากการล้ม จะหนักหนาสาหัสได้ขนาดนี้ เขาได้แต่ขังตัวเองอยู่ในห้อง และตั้งคำถามกับตัวเอง ทำไม ทำไมทุกอย่างถึงได้พังลงได้ง่ายดายขนาดนี้ กายใช้เวลาหลายเดือนจมอยู่กับความทุกข์ เขากลายเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิม เขาปฏิเสธที่จะเจอใคร ไม่รับโทรศัพท์จากเพื่อน และไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากใครเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง นัด เพื่อนสนิทของเขามายืนอยู่หน้าประตูห้องของเขา กาย ฉันรู้ว่านายไม่อยากเจอใคร แต่นายจะจมอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ นัดพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น และฉันจะลุกขึ้นมาทำไม ทุกอย่างนั้นพังไปหมดแล้ว กายตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ไร้เรี่ยวแรง นัดเงียบไปสักพัก แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง นายคิดว่าคนเราเกิดมาเพื่อไม่ล้มเลยอย่างนั้นหรอ ไม่มีใครหรอกนะ ที่ไม่เคยพลาด คนที่ประสบความสำเร็จทุกคน ล้วนเคยล้มมาแล้วทั้งนั้น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนอื่น คือการที่พวกเขากล้าที่จะลุกขึ้นมาใหม่ คำพูดของนัดทำให้กายเงยหน้าขึ้นมามอง เขามองเห็นความจริงใจในสายตาของเพื่อน และนั่นทำให้เขารู้สึกเหมือนมีแสงสว่างเล็กๆ ส่องเข้ามาในความมืดมิดของจิตใจ แต่ฉันไม่เหลืออะไรแล้วนะนัด ใครบอก นายยังเหลือตัวของนายเองไง สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่ใช่ทรัพย์สิน ไม่ใช่ตำแหน่ง ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือตัวตนของนายเอง ความสามารถของนายยังอยู่ ความมุ่งมั่นของนายยังอยู่ แค่นายต้องหาให้เจออีกครั้ง
กายเงียบ เขาเริ่มคิดตามที่นัดพูด เขาเริ่มสำรวจความรู้สึกของตัวเองอีกครั้ง เขาได้แต่ยอมรับว่า เขาอาจจะหลงทางไปไกล และถึงเวลาแล้ว ที่เขาจะต้องหาทางกลับมา
หลังจากวันนั้น กายตัดสินใจที่จะลุกขึ้นสู้ เขาเริ่มจากสิ่งเล็กๆ การทำความสะอาดห้องที่รกจนน่าเกลียด การลุกขึ้นไปวิ่งตอนเช้า การกลับไปฝึกเขียนโค้ดที่เคยเป็นสิ่งที่เขารักที่สุด การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ง่ายเลย ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความท้าทาย เขาต้องต่อสู้กับความรู้สึกท้อแท้ ความรู้สึกที่ไร้ค่า และคำพูดดูถูกดูแคลนของคนรอบข้าง แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาเริ่มทำโปรเจกต์ส่วนตัวเล็กๆ เป็นการเขียนโปรแกรมสำหรับการจัดการร้านค้าออนไลน์ เขาใช้เวลาทั้งหมดที่มีเพื่อศึกษา เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาด และเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่เขารักอีกครั้ง ในระหว่างที่เขาทำงาน นัดก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขา คอยให้กำลังใจ และคอยเป็นที่ปรึกษา วันหนึ่ง นัดได้ส่งบทความเกี่ยวกับ growth mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโตมาให้กายอ่าน บทความนี้อธิบายว่า คนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโต จะมองความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง ความล้มเหลวไม่ได้แปลว่านายไม่เก่ง แต่มันแปลว่านายต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างจากมัน นัดบอกกับกาย คำพูดนั้นทำให้กายได้คิด เขาเริ่มมองความล้มเหลวของตัวเองในมุมที่แตกต่างไป เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นความผิดพลาด แต่เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ บทเรียนที่สอนให้เขาเข้าใจว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากความสามารถในการล้ม และความกล้าที่จะลุกขึ้นมาใหม่
กายทำงานโปรเจกต์ของตัวเองอย่างหนักหน่วง เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต เขาไม่ได้ทำเพราะต้องการความสำเร็จเหมือนแต่ก่อน แต่เขาทำเพราะความรักในสิ่งที่ทำ และเพราะต้องการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเขาเอง ในที่สุด โปรแกรมที่เขาสร้างก็เสร็จสมบูรณ์ เขาเปิดตัวมันในรูปแบบที่ง่ายเรียบ แต่ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีเกินคาด พ่อค้าแม่ขายที่ใช้โปรแกรมของเขาต่างชื่นชมในความง่ายและมีประสิทธิภาพ และในที่สุด โปรแกรมของเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง วันหนึ่ง มีผู้บริหารจากบริษัทคู่แข่งของบริษัทเก่าของเขา มาติดต่อเขาเพื่อขอให้เขาไปร่วมงานด้วย และเสนอตำแหน่งที่สูงกว่าตำแหน่งเดิมที่เขาเคยเป็น คุณกายครับ เราติดตามงานของคุณมาตลอด เราชื่นชมในความสามารถของคุณ และเราเชื่อว่า คุณจะนำพาบริษัทของเราไปสู่ความสำเร็จได้แน่นอน ผู้บริหารกล่าว กายยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เขาได้กลับมายืนอยู่บนจุดที่สูงอีกครั้ง แต่ความรู้สึกของเขาไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาไม่ได้รู้สึกภูมิใจในตำแหน่งหรือเงินเดือน แต่เขารู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถลุกขึ้นจากความล้มเหลวได้ และสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับตัวเองได้
หลังจากกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง กายไม่ได้รู้สึกโกรธแค้นใครเลย เขาเข้าใจแล้วว่า ความล้มเหลวที่ผ่านมา ไม่ใช่ความผิดของใคร แต่เป็นบทเรียนที่เขาต้องเรียนรู้
กายเดินทางกลับไปเยี่ยมพ่อที่บ้าน เขาเดินเข้าไปในโรงกลึงเก่าๆของพ่ออีกครั้ง กลิ่นน้ำมันเครื่อง และเสียงโลหะที่คุ้นเคย ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้านที่แท้จริง พ่อครับ ผมล้มแล้วลุกขึ้นมาได้แล้วครับ กายพูดด้วยน้ำเสียงที่ภาคภูมิใจ พ่อเงียบไปสักพัก แล้วก็พูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้ม พ่อรู้ พ่อรู้มาตลอด พ่อถึงได้ปล่อยให้ลูกได้เรียนรู้ด้วยตัวเองไง ความสำเร็จมันไม่ได้สำคัญเท่าการที่ลูกได้เรียนรู้จากความล้มเหลวหรอก กายพยักหน้า เข้าใจในความหมายที่แท้จริงของคำพูดของพ่อ เขาเข้าใจแล้วว่า พ่อของเขาไม่ได้สอนให้เขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่สอนให้เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งพอที่จะล้ม และลุกขึ้นมาใหม่ได้ ละครเรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า การล้มไม่ใช่ความล้มเหลว แต่การไม่ลุกขึ้นมาต่างหาก คือความล้มเหลวที่แท้จริง ชีวิตของเราเหมือนกับการเดินทางที่เต็มไปด้วยขวากหนาม เราอาจจะสะดุดล้ม อาจจะเจ็บปวด อาจจะสูญเสีย แต่เมื่อเราล้มแล้ว จงอย่ากลัวที่จะลุกขึ้นมาใหม่ จงมองความเจ็บปวดเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ และจงใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า เพราะเมื่อเราผ่านพ้นมันไปได้ เราจะกลายเป็นคนใหม่ คนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม คนที่เข้าใจชีวิตมากขึ้น และคนที่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย